บิ๊กลั่นไม่หาเรื่องใครก่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าสะกิดมาก็ต้องสะกิดกลับ ก็ตามคลิปเลยนะ ที่มีบุคคลท่านหนึ่งไปสัมภาษณ์บิ๊ก และบิ๊กก็บอกว่า ไม่หาเรื่องใครอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าจะสะกิดมาก็ต้องสะกิดกลับ เขาก็รักษาสิทธิ์ของตัวเอง จะทำยังไงล่ะ
ปัญหาไม่เคยมีกับผู้ใดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าปัญหาสะกิดมาเราก็สะกิดกลับแค่นั้น
อืม อืม
แต่ส่วนตัวเราจะไปหาเรื่องใครก่อนเราไม่มีทางอยู่แล้วครับพี่ เพราะว่า
อืม
ผมไม่อยากสร้างศัตรูไม่อยากสร้างศัตรูกับผู้ใดแล้ว
อืม
สมมติเห็นงานกับเมืองแพงหรอเม
อันนี้ก็จริงอยู่เลย
โอ้เนี่ย
น่าเท่าไหร่แห้ง
ดูหน้าเนี่ยก็ไม่ได้สบายดีนะหน้าก็เหนื่อยแต่ว่า ถ้าจะมีศัตรูเพิ่มไม่ทำอยู่แล้วไม่เอา
เออ
ไม่เอา
เออ
แต่ว่าถ้ามาแบบสะกิดมาเราก็ตอบสะกิดกลับแค่นั้น
อืมอืมอืม
เพราะเราไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้ว
อืม
โยนหินมาโยนหินกลับ
อืม
ใช่ครับ
ทุกคนเนี่ยอย่าด่ามาข่อยเด้อข่อยอยากรู้เลย หลายๆอันอ่ะที่ทุกคนรู้สึกว่าบิ๊กมีเกราะป้องกันโดยที่มี FC มาเป็นแบบเกราะให้อ่ะอันนี้บิ๊กเห็นไหมบิ๊กเห็นปะ
จริงๆแล้ว คนเราอ่ะ ทำอะไร FC เขาเห็น
อืม
แฟนคลับไปเห็น
อืม
การที่เราจะอยู่บนโลกสังคมได้ยืนบนแสงสว่างได้เนี่ยเราต้องซื่อสัตย์จริง ๆ
อืม
เราต้องพูดตรงไปตรงมา
อืม
ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเป็นคนไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย FC จะจัดการเราเองตัวผมเองด้วย แม้กระทั่งวันที่ผมผิดพลาดแฟนคลับก็พร้อมที่จะยุมผมเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
คือแฟนคลับที่ปกป้องผมเนี่ยเวลาผมผิดไม่อย่างนิดเดียวเขาก็เหยียบผมเหมือนกันนะ
อืม
เหยียบเพื่อดึงสติคืน
อ่า
แต่ถ้าเราฟังแฟนคลับปรับปรุงตามแฟนคลับ เราอยู่ยาวแต่ถ้าเรามั่นใจเรามั่นหน้าเกินไปในสังคมโซเชียลทุกวันนี้มันอยู่ไม่ได้
อืม
เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหนึ่งแหละเราอย่า
อืมอืม อืม
fierce มาก เรา เพื่ออะไรก่อน เขาเมนมาซีเขากับปรับ
อืม
เขาว่าเขาเป็นซีประมาณเขาเป็นซีเขากับปรับ
อืม
เราจะไม่ไปต่อรองต่อเสียงแฟนคลับอยู่แล้ว ไม่ต่อรองต่อเสียงแฟนคลับ เราก็เลยอยู่ยาวๆพี่ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้แฟนคลับเป็นกรอบป้องกันนะ ต่อให้ผมมีกรอบป้องกันเป็นแฟนคลับอะถ้าผมไม่ดีจริงอะ คนก็ มันหันกลับมาด่าผมอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ทุกคนฉันกับบิ๊กไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะแล้วทุกคนก็จะมองว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นนะ
ครับผม
ฉันยังสามารถคุยได้แต่ว่าด้วยความที่โอเคแหละภาพที่มันเกิดขึ้นมันจะทำรู้สึกว่า โอ๊ยสูฉันไม่ได้ขอข่าวพูดเลย <laughs> คือจริงๆอันนี้คือพยายามถามทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับบิ๊กแล้วก็เรื่องที่ต่างๆที่มันผ่านมาเพราะทุกคนก็มองว่า เอ๊ะ บิ๊กเองหรือเปล่าที่เป็นผู้ประจบอ่ะอันนี้เขาถามด้วยอันนี้เขาถามหรือบิ๊กคิดแบบไหน
สำหรับคนที่คิดว่าผมไม่จบนะ
อืม
ลองไปดูลองไป ไล่ทำอะไรดูว่า แต่ละเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืมอืมอืม
การที่คนเราจะอยู่เฉยๆแล้วไป ห่วงดาคนนี่ คนส่วนมากเขาต้องรุมด่าเราสิทำไมคนส่วนมากถึงไม่รุมด่าผมถึงไม่ตำหนิมากผมเพราะว่าผมมาอยู่อย่างเงี้ยผมมาอยู่เอางี้เนาะ แต่ก่อนเขาบอกว่า จะมีปัญญาสร้างวงได้ไหมก็ทำให้คนเห็นแล้วนี่ สามารถสร้างวงได้สามารถทำงานได้มาอยู่ตอนนี้ก็มาอยู่ในแวดวงงานที่แบบว่าภายใน1 ปีทำได้เพราะแล้ว ผมมองว่าผมไม่เคยเลือกใครก่อน
อืม
แต่ผมเป็นคนดีมามากแล้วแต่ทุกวันนี้ผมก็เป็นคนดีสม่ำเสมอนะแต่ถ้าเกิดมีคนมาสะกิดหรือมากลั่นแกล้งเราเราจะยอมทำไมอ่ะพี่เพราะเราก็ต้องเลี้ยงลูกน้องถ้าอะไรที่มันสร้างชื่อเสียงให้เราไม่ดีเราต้องตอบ
อืม อืม อืม
ถ้าอะไรที่มันทำให้เราดูไม่ดีเราก็ต้องไม่ยอม
อืม
หรือเกี่ยวกับลูกก็ไม่ยอม
อืมอืมเดี๋ยวฟังไปนะจะไปต่อให้ <laughs> เออเออ
สมมติ นอกนั้นยอมหมด
อ่า จริงๆแล้วเธอก็เป็นคนที่รับฟังคนอื่นอยู่เนาะบิ๊กเนาะ
รับฟังพี่
เออ
คอมเมนต์ด่าผมอ่ะ ผมไม่เคยฟ้องใครนะ
อืม
ไม่เคยไปนั่งฟ้องแฟนคลับเลยสักคนเดียว
อืม
แล้วยิ่งคนด่าผมยิ่งอ่านแล้วผมมาปรับ
อืม
มันปากธรรมเจว่ะปรับลงชอบพูดคำนี้ไม่ชอบพูดคำนี้ไม่ดีปรับลงปรับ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 
อืม
จนจากคนที่เกลียดเรามาทุกวันนี้มารักเราหมด
อันนี้ฉันก็เห็นอยู่นะ
ใช่เพจต่างๆที่เคยเป็นอวตารนะพี่10 กว่าเพจนะโจมตีผมด่าผมมากระเทยหน่อยมาเกย์หน่อยสิทุกวันนี้มารักผมหมด
เออ
เพราะว่าเราเวลคัมเราเพราะปรับเปลี่ยน
อืม
อะไรเงี้ยอันนี้ก็ฝากถึงแบบเพจต่างๆที่แบบโจมตีเราเราก็ คือเราอยากเจอกันสักครั้งเราก็ปรับความคิดกันด้วยกันซิเรามาจูนกันซิว่า ข่อยบ่เคยสร้างเจ้าเด้อเจ้าพูดด่าข่อยบนสามพวกข่อยก็มาสร้างเจ้าแต่ว่าอยากให้เจ้าไม่เห็นข่อยตัวจริงๆก่อนจะได้รู้ว่าตัวจริงค่อยเป็นยังไง
อืม
นั่นแหละ
เออว่ะ
นั่นแหละ
ทำไมฉันไม่ได้เคยคุยมุมนี้กับเธอเลยอ่ะ
ใช่ คือเราอาจจะดูว่าเราเป็นเด็กที่อายุน้อยเราพูดต่อยหอยเกินไปมันเลยดูมันน่าหมั่นไส้ในหลายๆที่แต่ว่า
<laughs> เออ เออ เออ
จริงๆแล้วเราเป็นคนที่อ่อนน้อมมากแล้วก็ปรับตลอดทุกวันทุกชั่วโมง
อืม อืม
ทุกเพจทุกข่าวไปดูเลย ไม่จบไม่สิ้น เราก็เงียบเงียบเงียบทุกอย่างแต่บางทีอ่ะหนึ่งข่าวมันตีไปหลายเพจมันเลยมันดูมันแบบไปเรื่อยๆไง
อืม อืม
นั่นแหละคือความจริง
ก็เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความเห็นด้วย และบอกว่า นี่ใช่นักข่าวที่ว่าเคยเกลียดบิ๊กใช่ไหม ตอนแรกก็ติดตามอยู่ ต่อมาก็เลิกติดตามแล้ว ในวันนี้มาสัมภาษณ์บิ๊ก สะกิดมาสะกิดกลับ ไม่โกง โยนก้อนหินมาโยนก้อนหินกลับไป โยนดอกไม้มาก็โยนดอกไม้กลับไป มันก็ถูกต้องแล้ว คำพูดคือ แต่ขาดความจริงใจ คนบางคนทำเขาก่อน แล้วจะให้เขาโยนดอกไม้กลับไป อะไรคะ พูดมาสักข้อค่ะ พูดแบบนี้ มีแต่แม่เขานั่นแหละ วันนี้พูดอย่างพอไม่นานพูดอีกอย่าง จำคำพูดตัวเองไม่ได้สักอย่าง คนอย่างบิ๊กจริงใจที่สุดแล้ว ดีมาดีตอบเลวมาก็เลวกลับไม่โกง อย่าเอาคำว่าเพศแม่หรือแม่ของลูกมาเป็นข้ออ้าง เพราะคนที่เริ่มก่อน ไม่ใช่เขาโอเคยูโน เราชอบไลฟ์สดสไตล์ของบิ๊กมากนะ ถูกใจเลย ดีเกินไปก็อยู่ยาก มายังไงส่งกลับคืนไปอย่างนั้น แบบนี้โยนหินมาให้ส่งดอกไม้กลับ คงเป็นไปไม่ได้ สะกิดมาพอเจอเข้าสวนกลับก็รับบทผู้ถูกกระทำตามเคย ใจปอดทั้งผัวทั้งเมีย เหมือนจะเก่งแต่ก็แค่เหมือนจะ แมนแมนคุยกันไงคะ บิ๊กเขาก็แมนแมนสะกิดมาสะกิดกลับ จะให้เขายินดีกับสิ่งที่คุณทำ เขาก็คงไม่นะคะ ในเมื่อเริ่มก่อน เขาก็บอกอยู่ว่า เขาก็อยู่ของเขาดีๆ ในเมื่อไม่ยอมจบ ปากบอกว่าจบ แม่ใหญ่ก็รับบทผู้ถูกกระทำบ่อยๆ บอกว่าจบอยาก move on แต่พอเรื่องอะไรหาแสงไม่ได้ ก็วนมาขอแสงกับผัวเก่าตลอด แล้วจะให้เขาโยนดอกไม้กลับไปให้ ก็คงไม่ได้หรอกนะ บิ๊กเขาก็บอกแล้ว ไม่ตั้งใจจะแซะใคร แค่สะกิดมาก็สะกิดกลับ มันก็แฟร์ๆอยู่แล้ว ถ้าเธออยากหาเรื่องเขาก่อน เขาไม่ได้หาเรื่องใครก่อน เขาแค่บอกตามความเป็นจริง จะให้เขายอม แล้วมาบอกว่าเขาไม่เป็นลูกผู้ชาย แล้วทำไม เขาต้องยอมให้กับอดีตเมียที่แอบไปคบชู้สู่ชาย จนทำให้ครอบครัวพังล่ะคะ คิดสิ คิดไม่ได้ ก็ลาตายไปเลย เรื่องนี้ทุกคนก็เห็นด้วยนะ อีกอย่างติ่งแม่ยายก็เลิกออกอาละวาดฟาดงวงฟาดงา ถามหาความยุติธรรมจากคนนั้นทีคนนี้ทีแท้แล้ว ในเมื่อแม่เธอเป็นฝ่ายที่นอกใจผัวก่อน ทั้งที่เขาก็หาให้ทุกอย่าง สินทรัพย์ ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ค่าตั๋วค่าจ้าง ไม่เคยเรียกร้อง มอบให้อดีตเมียหมด ตอนนี้ถึงคราวดับแสง งานไม่มี เงินก็ทยอยเริ่มหมดลง จะมาขอความเห็นใจจากใครได้อีก ตัวเองทำตัวเองแท้ๆ เป็นนักร้องอยู่ดีๆ อยากเป็นนักบอล อยากเปิดทีมกีฬาฟุตบอลก็ไปเปิดเลย ส่วนตัวผู้ใหญ่บ้าน เขาเลิศเขาปัง เขามีงานเยอะแยะมากมาย จนตอนนี้คิดว่า ใครนะ ที่คำสาบานมันส่งผล ส่งผลจริงๆ กำทำงานหนักมาก